ห้า นิสัยที่คนสำเร็จไม่ทำกัน หนึ่ง ซุบซิบนินทา เชื่อเถอะว่าไม่มีคนสำเร็จคนไหนเอาเวลาอันมีค่าของตัวเองไปซุบซิบนินทาคนอื่นหรอก และแน่นอนว่าการซุบซิบนินทาไม่ทำให้ชีวิตตัวเองดีขึ้น ดังนั้นเอาเวลาของตัวเองมาพัฒนาตัวเองดีกว่า แล้วสร้างประโยชน์ให้กับผู้อื่น สอง นิสัยชอบคิดลบ การมีความคิดลบๆเนี่ยเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ทำให้เราไม่สำเร็จ เพราะมันจะทำให้เราไม่กล้าเสี่ยง ไม่กล้าเปิดโอกาสใหม่ๆให้กับชีวิต ดังนั้นถ้าอยากประสบความสำเร็จให้เริ่มจากเลิกคิดลบก่อน แล้วชีวิตจะดีขึ้นอย่างแน่นอน สาม นิสัยชอบโทษคนอื่น แทนที่จะหาข้ออ้างโทษคนอื่น หรือหาเหตุผลเข้าข้างตัวเอง เอาเวลามาแก้ปัญหาดีกว่าหรือเปล่า ดังนั้นอย่ากลัวที่จะยอมรับข้อผิดพลาด แล้วหาทางปรับปรุงแก้ไข ถ้าทำได้เชื่อว่าอนาคตจะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอน สี่ มีทัศนคติแบบรู้หมดทุกอย่าง แม้ว่าเราจะเก่งหรือเชี่ยวชาญในเรื่องที่ทำอยู่แค่ไหนก็ตาม ไม่ได้แปลว่าเราควรจะหยุดเรียนรู้แค่นั้น เพราะฉะนั้นทัศนคติแบบที่พูดว่ารู้แล้วรู้แล้ว เป็นอะไรที่น่ากลัวมาก เพราะมันจะปิดกั้นเราจากความรู้และข้อเสนอแนะของคนอื่นๆ เพราะฉะนั้นลองเปิดใจเยอะๆ เรียนรู้จากคนอื่นๆ จะทำให้เราไม่ตกข่าวและมีความรู้ใหม่ๆเพิ่มขึ้นอีกมากมาย ห้า เอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่น การที่เราเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่นทำให้เรารู้สึกแย่ เพราะแทนที่เราจะโฟกัสกับเป้าหมายของตัวเองทำให้เราคอยไปจ้องดูคนอื่นว่าทำได้ดีแค่ไหน ซึ่งทำให้เราไม่มีความสุข ดังนั้นหยุดเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น จงกำหนดความสำเร็จของเราเอง และจงภูมิใจกับทุกๆความสำเร็จเล็กๆน้อยๆที่เกิดขึ้น เป็นไงกันบ้างครับ มีใครมีห้านิสัยแย่ๆแบบนี้ เลิกซะนะครับ แล้วชีวิตจะดีขึ้นอย่างแน่นอนครับ